เจริญธรรมเจริญพรท่านผู้ชมทุกๆท่าน อยากให้ใครไหว้เราไหว้เขาก่อน อยากได้ยินคำสุนทรต้องอ่อนหวาน อยากได้รับความยิ่งใหญ่ไมตรีการ ต้องเจือจานช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเอ่ย เจริญธรรมเจริญพรท่านผู้ชมทุกๆท่าน ที่ให้เกียรติเปิดคลิป เฟซบุ๊ก ธรรมวัดเจดีย์ เพื่อเรียนรู้ธรรมศึกษาธรรม ปฏิบัติธรรม และเป็นการบำเพ็ญบุญกุศลที่ดี และง่าย โดยไม่ต้องลงทุนอะไรมากมาย เพียงแต่ท่านสละเวลาเล็กน้อย ประมาณวันละ ยี่สิบ นาทีโดยประมาณ เพื่อเติมเสริมแต่งความรู้ เติมสติปัญญา เติมบุญเติมบารมี ที่บ้านของท่าน ถ้าจะเป็นความเมตตาอย่างสูง ขอความกรุณา ได้กด ไลค์กดแชร์ไปถึงบุคคลที่ท่านรัก อาตมาเชื่อว่าท่านผู้ชม มีบุคคลที่ท่านรัก คิดถึงเขา เป็นห่วงเขา หรือเขากำลังประสบความสำเร็จ ก็ควรจะได้รับรู้สิ่งที่ดีๆ เพื่อเติมเต็มใจให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น หรือเพื่อน มิตรสหายบางคน ที่กำลังมีปัญหาอุปสรรคอยู่ ก็จะได้กำลังใจที่ดี ได้ข้อคิดที่ดี เพื่อเติมเพื่อเสริมเพื่อแต่ง เพื่อสร้างขวัญกำลังใจ ให้เขาลุกขึ้นมาต่อสู้ปัญหา และพัฒนาชีวิตไปพร้อมๆกับเรา ที่ได้มีโอกาสได้ฟังธรรม ในยามค่ำคืนเช่นนี้ เบื้องต้นขอขอบคุณ อนุโมทนาบุญทุกคนทุกท่าน วันนี้ ธรรมะ ที่จะเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องเป็นเหตุเป็นผล จากเรื่องที่ผ่านมาเมื่อวานนี้เอง วันนี้เสนอเรื่อง จุดประกายชีวิต ชีวิตที่อ่อนแอ เราก็เรียนรู้แล้ว ชีวิตที่มีจุดอ่อนเราก็พอจะรู้แล้ว เพราะชอบอ้างว่าเช้านัก เย็นแล้วฝนตก ร้อนหนาว หรือบางทีก็สายแล้ว เป็นเหตุผลของคนที่ไม่ประสบความในสำเร็จในชีวิต เข้าทำนองว่า ทำงานแล้วลุ่มลุ่มดอนดอน มีชีวิต ที่ไม่เรียบร้อยหรือไม่ราบรื่นนั่นเอง วันนี้จุดแข็งของชีวิต หรือจุดประกายของชีวิต ที่จะเติมจะเสริมจะแต่ง สร้างขวัญกำลังใจ และพาตัวเราเอง ออกจากปัญหาอุปสรรค หรือนำตัวเราเอง ไปสู่ความสำเร็จ ความเจริญ ความรุ่งเรือง ไม่ว่าจะเป็นด้านการเรียน การทำงาน ครอบครัว สุขภาพ ธุรกิจทั้งหลาย สามารถเติมเสริมแต่ง จากหลักธรรมในวันนี้ หรือเรียกว่าวุฒิธรรม ธรรมที่ศึกษาปฏิบัติแล้วนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองโดยฝ่ายเดียว เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมทั้งหลาย พร้อมที่จะเรียนรู้ไปด้วยกัน ประการที่หนึ่ง คบคนเก่งดี ภาษิตบาลีสอนว่า ยังเวเสวติตาทิโส คบคนเช่นไรเป็นคนเช่นนั้น ข้อนี้เหมือนจะชัดเจนท่านผู้ชมทั้งหลาย คนที่นิสัยดีอยู่แล้ว หลงเชื่อคนที่ไม่ดี ชอบกิน เขาก็จะสอนแนะนำเราพาไปเรากิน เที่ยว ชอบคบเพื่อนเที่ยว เพื่อนก็พาเที่ยว ไปคบเพื่อนสนุกสนาน เขาก็พาไปสนุกสนาน ไปหลงคบเพื่อนเล่นการพนัน แน่นอน เขาจะชวนเราไปเล่นการพนัน ไปคบเพื่อนที่ขับรถซิ่งวิ่งเร็ว เขาจะพาเราไปขับรถซิ่งวิ่งเร็ว คบเพื่อนที่โดดเรียน หลบกิจกรรม เขาก็จะพาเราหลบกิจกรรม และก็โดดเรียนอยู่สม่ำเสมอ นั่นเพราะเราไปคบคนไม่ดี ความคิด การพูด การกระทำ การดำเนินชีวิตจึงปรับไปในทิศทางที่ไม่ดี ฉะนั้นประการแรกท่านผู้ชมทั้งหลาย คบคนเก่งดีมีค่ามหาศาล คบคนดีมีแต่คุณมากเหลือจะคณา คบคนเก่งเรามีโอกาสจะเก่งงาน เก่งเรียน เก่งบริหาร เก่งจัดการเงิน เก่งในการอยู่ร่วมกับคนอื่น เก่งที่จะประสานงานระหว่างบุคคลหน่วยงานและองค์กร เก่งที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลง การทำงาน วิธีคิด การพูด และการลงมือทำได้ เพราะฉะนั้น ชีวิตที่จะประสบความสำเร็จ จุดประกายชีวิตข้อแรกคือ ต้องคบคนดีท่านผู้ชมทั้งหลาย หรือถ้าเรียกว่าคบกัลยาณมิตร คือมิตรที่ดี คบมิตรดีมีแต่ได้ มากมายมหาศาล คบเพื่อนชั่วเกเรเสเพอันธพาล ชีวิตจะร้าวฉานอยู่ร้อนนอนทุกข์ มีปัญหาให้แก้ ไม่มีสิ้นสุดยุติ เพราะไปคบคนไม่ดี ประการที่สอง จุดประกายชีวิตมีวิชาถนัด ความรู้เป็นของจำเป็นและสำคัญ ปราชญ์ท่านสอนว่าวิชาคือทรัพย์ ความรู้คือยศ ความสามารถคือตำแหน่ง มีวิชาคือทรัพย์ หมายความว่าความรู้ทั้งหลาย สามารถทำงานได้ มีรายได้ มีโบนัส มีเงินเดือนประจำ หรือมีสิ่งตอบแทนเป็นยศ เป็นถ้วยทอง เป็นเกียรติบัตร เป็นคำสรรเสริญ เป็นคำยกย่อง เป็นคำยกย่องเชิดชูบูชา เพราะคนมีวิชาความรู้ ความรู้อย่างเดียวให้เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผล ข้อนี้สำคัญท่านผู้ชมทั้งหลาย ท่านมีความรู้สนใจอยากเรียนรู้วิชาอะไร อาชีพอะไร เรียนให้จริงเรียนให้จัง เอาให้เต็มที่ เอาให้ถนัด เอาให้เก่ง จนกระทั่งเชี่ยวชาญ รู้ลึกตื้นหนาบางในวิชานั้นๆ แล้ววิชานั้นแหละ มันจะทำให้ชีวิตท่านปรับเปลี่ยนไปไปในทางที่ดี มีอาชีพมั่นคง มีรายได้ มีจุดเด่นของอาชีพนั้นๆ ทุกอาชีพนะขอให้เป็นอาชีพสุจริต สามารถสร้างเงินได้ สร้างอาชีพได้ สร้างความสำเร็จได้ ขอให้เชี่ยวชาญรู้จริง และมีความถนัดให้มากยิ่งขึ้น ด้วยการศึกษาบ้าง ด้วยการเรียนรู้ ด้วยการสืบค้น ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ทางด้านระบบ ไอ ที ทาง เฟซบุ๊ก ฟังเพจความรู้ หรือคลิปสาระความรู้มากมายมีช่องทางที่จะเติมเต็ม ให้เรามีวิชาเพื่อจะดำเนินชีวิตเราก้าวไปในทิศทางที่ดีงาม จุดประกายชีวิตข้อที่สาม พัฒนาความคิด การคิดนี่ท่านผู้ชมทั้งหลาย เป็นสิ่งที่จะนำพาชีวิตของคนเราให้ก้าวออกจากความจนได้ ถ้าเราคิดว่าเราเกิดมาจน โดยที่เราก็คิดว่าฉันเกิดมาพ่อแม่ก็จน ฐานะก็ไม่ดี รูปร่างก็ไม่สวยไม่หล่อ เรียนก็ไม่สูง นี่คือความคิดได้แค่นี้นะ โอกาสที่เราจะมีฐานะดี มีงานมั่นคง มีชื่อเสียง ไม่มีแล้วครับ เพราะคุณคิดได้แค่นี้ มันต้องพัฒนาความคิด ถ้าเราอยากดูที่คนเก่งกว่า คนที่ฉลาดกว่า เราต้องดูคนที่เขาเก่งและคนที่ฉลาด เราอยากมีความสำเร็จก็ต้องไปเรียนรู้กับคนที่เขามีความสำเร็จ เขาคิดอย่างไร เขาทำงานอย่างไร เขาเอาตัวเองจากความจนได้อย่างไร เขาสร้างชื่อเสียง ธุรกิจการงานขึ้นมาด้วยวิธีใด นั้นอยู่วิธีความคิดท่านผู้ชมทั้งหลาย ถ้าเราคิดว่าเราทำได้เราก็สามารถจะทำได้ เราต้องเปิดใจให้กว้าง เดินไปเรียนรู้เดินไปศึกษา เดินไปหาข้อคำปรึกษาหรือความรู้ความคิด ถ้าสมัยโบราณถ้าเป็นหนังจีนเขาบอกว่า ถ้าอยากเก่งต้อง ขึ้นเขาบูลิม ไปเรียนรู้ จากครูบาอาจารย์ เรียกว่าไปหาความรู้ความคิด เหมือนลูกหลานออกจากบ้านไปทำงานไปเรียนไปหาประสบการณ์ หรือหาวิชาการทั้งหลายเนี่ยเป็นของจำเป็นและสำคัญ เพื่อพัฒนาความคิดของเขาให้ดีขึ้น ความคิดมันจะทำให้คนเราคิดกว้างมองไกลและใฝ่ดี เรียกว่าลักจดลักจำนำมาปรับใช้นำมาปรับปรุงนำมาบูรณาการหรือนำมาประยุกต์ จากสิ่งที่เรามีอยู่ เช่นความรู้ เช่นเราเป็นช่าง สมมุติว่า เป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์เรียนจบด้านอิเล็กทรอนิกส์ เราก็มาเรียนรู้ศึกษาเอเป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันน่าจะทำอะไรได้บ้าง หนึ่งละชอบซ่อมบำรุงเครื่องไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ สองเราน่าจะคิดเออ เราน่าจะติดตั้งระบบ สัญญาณดาวเทียมได้ สามารถที่จะติดตั้ง ระบบ สายไฟในบ้านในอาคารสถานที่ได้ อ้าว เอ๊ะเราซื้อของบ่อยๆเนี่ยเราซื้อของมาขายเองได้ไหม นี่เป็นการพัฒนาความคิดของเราท่านผู้ชมทั้งหลาย มัน พัฒนาความคิดจากสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราอยากเป็น สิ่งที่เราอยากทำ แล้วเรียนรู้มัน ศึกษามัน พัฒนาความคิดในขณะเดียวกัน ท่านอยากทำอะไร อยากเป็นอะไร โบราณว่าอยากได้ เสือต้องเข้าถ้ำเสือ คือหมายความว่าอยากได้ความรู้อยากได้ความคิดอยากได้วิธีคิดพัฒนาอาชีพการงานรายได้กิจการให้สำเร็จเจริญรุ่งเรือง คุณก็ต้องเดินไปเรียนรู้ไปศึกษาไปขอคำปรึกษากับคนที่ประสบความสำเร็จหรือเรียนรู้และเราจะพัฒนาความคิดของเราให้ดียิ่งขึ้น ถ้าเราคิดเหมือนเดิมคำตอบก็เหมือนเดิมท่านผู้ชมทั้งหลายถ้าเราปรับความคิดให้เป็นคนคิดกว้างมองไกลใฝ่ดี มีความคิดในเชิงสร้างสรรค์ ยอมปรับเปลี่ยนยอมปรับปรุงชีวิตเราก็จะถูกปรับไปในทิศทางที่ดีได้อย่างแน่นอน ข้อที่สี่ จิตมั่นคง ข้อนี้สำคัญ หลายคนทำอะไรไม่สำเร็จ เพราะจิตใจไม่มั่นคง อ่านหนังสือจะสอบอ่านวิชาภาษาไทย ได้ประมาณสองหน้าอ้าวเปลี่ยนอีกละ ไปอ่านวิชาสังคม ไปอ่านสุขศึกษา ไปอ่านวิชาภาษาไทย ได้อย่างละหน้าสองหน้าแล้วก็กระจายไปวนอย่างเงี้ย ไม่จบเป็นรายวิชา จิตคุณไม่มั่นคงพอ หรือทำงานอะไรแล้วจับจด ขายของวันนี้จะให้รวยในวันนี้ ทำงานวันนี้จะให้ยศมันขึ้นวันนี้ เป็นอย่างนั้น เดี๋ยวนี้หลายคนที่คิดเร็วเกินไป นะ เรียนวันนี้ก็อยากให้จบเลย ทำงานก็อยากให้เลื่อนชั้นตำแหน่ง ได้โบนัสได้ซีได้ขั้นเลยเป็นอย่างนั้นท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้คนส่วนใหญ่ค่อนข้างจะคิดเร็วมากกว่าที่ตัวเองทำ เพราะเราต้องทำให้มากกว่าที่เราคิด ประการที่สี่ เมื่อมีจิตมั่นคงแล้วเนี่ย มั่นคง และก็ต้องเด็ดเดี่ยว และไม่กลัวเหนื่อยกลัวทุกข์กลัวยากกลัวลำบาก ความทุกข์ มันเป็นบันไดให้เราเหยียบขึ้นไปที่จะไปสู่ความสุข ความโง่เขลาเบาปัญญา เป็นสะพานให้เราก้าวข้ามไป เพื่อที่จะไปแก้ไข ในสิ่งที่ถูกต้องทำให้มันชัดเจนมากขึ้น เพราะฉะนั้นจิตใจที่มั่นคงเนี่ยอย่าน้อยใจตัวเอง อย่าดูถูกตัวเอง และก็อย่าดูแคลนตัวเอง อย่าน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตาวาสนา วาสนาแปลว่าสิ่งที่สร้างให้ขึ้นสำเร็จได้ ด้วยความคิดด้วยคำพูดด้วยการกระทำ เพราะฉะนั้นจิตใจต้องมั่นคงต้องเชื่อมั่นตัวเองว่าฉันจะทำชีวิตให้ดีขึ้น ฉันจะสร้างอาชีพให้มีรายได้ นะฉันจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง ฉันที่จะเป็นคนที่มีประสบความสำเร็จบอกตัวเองและก็พาตัวเองเดินไปข้างหน้านะครับ ข้อที่ห้าท่านผู้ชมทั้งหลาย จุดประกายชีวิต ทั้งหลายทั้งปวงที่เราพูดมา บางทีเป็นเรื่องความคิดบ้าง เป็นการพูดบ้าง เป็นการปรึกษาหารือบ้าง เพื่อแก้ไขพัฒนาชีวิตให้มันดีขึ้น แต่ข้อที่ห้านี้เป็นกุญแจดอกสำคัญ คือลงมือทำ คิดเฉยๆสำเร็จไหมครับ ไม่ครับ พูดปรึกษากันเฉยๆ เขียนวางแผนนู่นนั่นนี่สำเร็จไหมก็ไม่สำเร็จอีกท่านผู้ชมทั้งหลาย ความสำเร็จจะเริ่มขึ้น เมื่อเรา ลงมือทำ ลงแรงทำ แรงกายแรงใจแรงสติแรงปัญญา ความสามัคคีความพร้อมเพรียง ครบ และลงมือทำเริ่มทำเมื่อเราเริ่มทำความสำเร็จก็จะเริ่มเกิดขึ้นทีละน้อยละน้อย ฉันใดเหมือนกับเรารับประทานอาหาร เราทานอาหารคำแรกกินข้าวคำแรกไม่อิ่ม ฉันใดเหมือนกัน งานที่จะสำเร็จ เราก็ต้องทานข้าวไปเรื่อยๆประมาณสิบสอง สิบถึงสิบสองคำโดยประมาณคนจะอิ่มข้าว และก็ดื่มน้ำ นั่นคือขบวนการกินอิ่มสำเร็จ การทำงานก็เช่นเดียวกันต้องเริ่มต้นทำ เหนื่อย ก็ต้องสู้ หนัก ก็ต้องเอา เบาก็อย่าชะล่าใจ ง่าย ก็อย่าประมาท ทุกอย่างให้ลงมือทำด้วยสติด้วยปัญญา บวกด้วยความรัก บวกด้วยความเอาใจใส่ บวกด้วยความจริงใจ กับงานกิจกรรมที่เราทำ แน่นอน ชีวิตท่านจะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอน ขอเป็นกำลังใจทุกท่านทุกคนที่เจออุปสรรคอยู่ ให้เห็นช่องทางที่ดีในการพัฒนาชีวิตตัวเอง และขอเป็นกำลังใจสำหรับท่านที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้ว กรุณารักษาความสำเร็จให้เบ่งบาน และหาโอกาส บอกต่อ หรือให้กำลังใจ ให้ความคิดให้วิธีการ กับคนที่ท่านรัก ท่านก็จะได้รับอานิสงส์อย่างมากมาย ขอบคุณอนุโมทนาบุญทุกท่านทุกคนที่ให้เกียรติรับชมรับฟังคลิปธรรมะจากวัดเจดีย์ ขอให้จุดประกายชีวิต คบคนเก่งดีมีวิชาถนัด พัฒนาความคิด จิตใจมั่นคง ลงมือทำจงเบ่งบานในหัวใจของท่านและเพื่อนของท่าน มิตรของท่าน ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนเจริญพร